กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะกับช่วง TK Teen ค่ะ หลังจากเราไปสนุกสนานแบบไม่ไร้สาระข้างนอกกันแล้วนะคะ มาที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเรากันบ้างดีกว่า สัปดาห์นี้จะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาฝากเพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ
On the left flank.
TK Teen.
ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบหรือ ที ซี ดี ซี เป็นหนึ่งในหน่วยงานเฉพาะด้าน สังกัดสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้หรือ โอ เค เอ็ม ดี สำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้ร่วมมือกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จัดนิทรรศการโครงการส่งเสริมศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนไทย เพื่อยกระดับสุขภาวะจิตใจ ภายใต้ชื่องาน เทศกาลปล่อยแสงหก คิดทำกิน ตอน คบเด็กสร้างชาติ ภายในนิทรรศการจะมีพื้นที่อิสระทางความคิดที่คัดสรรผลงานสร้างสรรค์จากมันสมองฝีมือเยาวชนไทย ไม่จำกัดสาขาจากทั่วประเทศ ซึ่งทางคณะกรรมการได้คัดเลือกเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ผลงาน จัดแสดงบนพื้นที่ภายในลานปล่อยแสง หนึ่ง ตารางเมตรต่อหนึ่งผลงาน พร้อมโลดแล่นไปกับการท่องตลาดความคิดทำกินได้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลปล่อยแสงหก คิดทำกิน ตอน คบเด็กสร้างชาติ ในลานปล่อยแสงหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ ห้องนิทรรศการ สอง ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบที่ ซี ดี ซี ชั้น หก The Emporium Shopping Complex อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ในหน่วยงานพันธมิตรของอุทยานการเรียนรู้ TK Park ร่วมสร้างสรรค์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่น้ำนุ่นนำมาฝากกันในวันนี้ ถึงแม้ว่าอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราจะปิดให้บริการ แต่เพื่อนๆยังเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่นะคะ กับรายการ TK Teen สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ชอบติดแชมป์ พี ที หรอคะป๊าเนี่ย
พาไปดู